ได้เวลาเก็บกู้กันแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่ไว้ใจ ดีที่สุด แล้วจะ
ตัวแรกของเราเช้านี้ ตัวแรกของเราครับผม
ปลาอะไรครับ ปลาตะหม้อฮะ
น้องมะน้องมะ
นูเป็นชุกเม็ดนูเห็นไหมนู เห็นนะ อ๋อเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แค่วันนี้
เรียบร้อยแล้วแล้ววันนั้นไปแล้ว
ไอ้ยามัดเบอร์เลยล่ามัดเบอร์เลย
ไปแล้ว โอ้ยเนี่ยเบ็ดมาดูดิ
เนี่ยแบทด้วย อ๋อไม่ใช่ตานี่
โอ้โห ปล่อยปล่อย
อ๋อ
อืม
เอาเศร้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 าเร็วนับเร็ว
โอ้ยติดคางงูเหลา อืม
ปลาปลาปลา
ฮะ
ปลา
ปลาไหม
ไอเน็บ
เน่ปะ
มัน ผมว่าแล้ว เฮ้ยมันติดอะไรมาพี่หลอง อ่าพี่หลองมันติดอะไรแบบนี้พี่หลอง
อ๋อติดช่องตาเขาเรียก
เอาสองตาสองตาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ่า หิวเว้ยหลายวันแล้วไม่ได้กิน
มัน
ปลาปากแหนบครับท่านผู้ชม
โอ้ โอ้โหดูครับโอ้โห
สวยครับ ไซส์สาม
มันจะว่ายน้ำแล้ว
เฮ้ยไซส์สามหรือไซส์สี่
อ่าสามโลได้ครับ อันตรายเว้ย
เฮ้ยมันเหลา
มันมัน มันกับมัน หน้าเดิน หน้าเดินออกซ้าย
สวยครับท่านผู้ชมครับ สวยงามครับท่านผู้ชมครับ
ติดชับไหมพวก
เดี๋ยวดูดีๆก่อน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังดูดีๆ
โอ้ย ไม่เป็นไรเราจับหางมันแล้วพวก
เอาจัดมาจัดมา
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ใส่ห้านั่นแหละ
อ่าขนาดนี้มันเริ่มจะไม่ค่อยอยู่แล้วอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ย
ติดพนันเลยน่ากลัวคือ
อ่า
เราไม่เห็นว่าเบ็ดมันรู้
ใจแล้ว
เอาเอาเอาไปลุ้นกันตัวต่อไป เราวางไว้ตรงนี้สองร้อยตาครับท่านผู้ชมครับเราวางไว้สามหมายตอนนี้เราเก็บแล้วสองร้อยตานี้อ่าเรา ไปเสียตัวนึงครับปลาแล้วก็ได้ปลาหัวเสี้ยมมาสองตัวโอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อไปครับท่านผู้ชมครับ